ดีเจอรา
ครับ สวัสดีครับ
ร์ด
ผม dgerrard
เวลาเด็กๆเวลาบิ๊ก dgerrard มีไหมแมงวัวอะไรมีไหมมีไหมแล้วเย็นนี้กินอะไรบิ๊ก
มี แอมไมโล
ไอ้ยาไม่มากินกินน้ำชาไหม
กิน
มึงกี่ทีแล้วเนี่ย เนื้อมาก่อนหรือทำนองมาก่อน
เนื้อครับเนื้อมาก่อน
ชอบของของเป็นไงหางกระรอกหรือว่าของ
เอ่อถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงหางกระรอกเฮ้ย
คือคุณกำลังจะบอกเขาว่าอะไรผู้ชายทุกคนไม่ได้เลวไปซะทุกคน
ใช่ใช่ครับใช่เราเรารีบตัดสินเกินไป
อืม ถึงแม้ว่าลุคเราจะอย่างนี้แต่จริงๆภายในเรา
ใช่ครับ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
ไปไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่ก่อนไว้เนิ่นนาน จะมีความรักทั้งที่ต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาแต่เย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน่ะสัตว์เรียบเงียบทำเอาฉันเครียดจะมีความรักทั้งที่ต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาแต่เย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน่ะสัตว์เรียบเงียบทำเอาฉันเครียด That's girl what about it I wanna have a room I want let's talk about it เคยบอกจะรักเธอเพียงคนเดียวจะฮกทั้งเพนี่และในสต็อกเธอมีไอ้เขียวไอ้แดงไอ้แบงค์ไอ้บอยแล้วไอ้บอสด้วยเออไอ้บอสด้วยต้องให้ God ช่วย God please ช่วยด้วย Why she so mean she's only eighteen faking love with all the reason for her bad routine เฮ้ยเพลงนี้เป็นเวลาจำกัดแล้วผมก็รู้ดีว่าคุณละสตรีก็ต้องการเทพบุตรมานอนตักแต่ไหนอะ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 เขาว่าคุณละสตรีจะไปบุกกันตามผับตามคลับตามบาร์คาเฟ่หรือโนราผมก็ไปมาหมดแล้วแถมสาวๆที่จริงใจก็ดันมีแฟนมาหมดแล้วไงอ๋อระวงระแวงไปหมดแล้วใจ บนบานเทวดาให้ขาดแคล้วภัยจะมีความรักทั้งที่ต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาแต่เย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน่ะสัตว์เรียบเงียบทำเอาฉันเครียดจะมีความรักทั้งที่ต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาแต่เย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน่ะสัตว์เรียบเงียบทำเอาฉันเครียดโอ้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  โอ้ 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 Yeah.
ขอต้อนรับนะครับดีเจอราร์ด
ครับสวัสดีครับพี่ ครับสวัสดีครับ
ถ้าจะนั่งไกลขนาดนั้นอ่ะมึงลงมานั่งล่างเลยก็ได้บิ๊ก
โอ้พี่นี่ไงมาไกลๆครับ
เออก็เถิบมาหน่อยเขาก็แหมโซฟาเขาก็ตั้งไว้ให้มันเท่ๆสวยๆ
ครับพี่
สวัสดีนะน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชื่อไหมบิ๊กเนี่ยเคยไปร้องเพลงที่ร้านผมด้วยนะสมัยก่อนนะที่หาดใหญ่ตอนนั้น
ครับใช่ครับ
ช่วงนั้นกำลังแบบว่า skinhead มาเลยเพิ่งออกมาแล้วนะเป็นนชใหม่ๆนะตอนนั้น
ใช่ครับใช่ ไม่ใช่พี่ไปบวช
เมื่อกี้เพลงเอียดนี่คือยังไงวะซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ใหม่ล่าสุดเลยครับ
ท่อนฮุกที่มันบอกว่าตอนแรกมาแบบเหมือน
จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียด
เออ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอมันดูแปลกๆดูเย็นเจี๊ยบแปลกๆเธอดูเนี้ยบแบบพี่แบบมาแบบพับเพียบอะ
ดูเหมือนเรียบร้อย
เออดูเหมือนเรียบร้อยมาแบบ
แต่จริงๆแล้วเป็นไง
เธอซัดเรียบเงียบทำเอาฉันเครียดเลย
โอ้โห
<laughs> มันมาจากการที่ทุกวันเนี่ยครับความเป็นกุลสตรีมันก็ลดน้อยลงความเป็นสุภาพบุรุษก็เริ่มลดน้อยลงผมเข้าใจแต่คราวเนี้ยในขณะเดียวกันเราก็อยากจะมีความรักทั้งทีอะพี่ก
อืม เออ็
อยากจะเจอแฟนที่ดีที่เหมาะสมกับเรา
อืม อืม
คนที่เข้ามาครับเขาไม่ได้เป็นกุลสตรีจากข้างในเว้ยพี่
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะเอาภาพลักษณ์ของความเป็นกุลสตรี
อืม
มาแอบอ้าง
อันนี้คือความจริงเลยกำลังพูดถึงใครปะเนี่ย
<laughs> ป้าป้าพี่
ไม่นะไม่ได้พูดถึงใครนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ครับ
บิ๊กดีเจอราร์ดนี่จริงๆชอบผู้หญิงแบบไหน
จริงๆแล้วผมชอบคนที่จริงใจครับพี่แล้วคนที่เป็นกุลสตรีจากข้างในพี่เราไม่จำเป็นต้องแสดงออกแบบแบบนั้น
โอ้ นี่มึงพูดได้โลกสวยมากเลยนะบิ๊กนะ
เฮ้ยจริงๆพี่
เป็นกุลสตรีจากข้างในหมายความว่าต้องเรียบร้อยไหม
จากข้างในก็ ต้องอ่อนโยนครับต้องเป็นคนอ่อนโยนมีมารยาทครับผมพี่
แสดงว่าคุณเป็นคนมีความ conservative พอสมควรนะ
ก็ในระดับหนึ่งครับ
โบราณไหมไม่จริงๆแล้วผมโบราณ
ไม่ครับผมเป็นคนที่แบบว่าเปิดกว้างครับพี่แต่ในขณะเดียวกันผมก็เห็นว่าความ
ไม่ขนาด
conservative บางอย่างมันก็ดีเราเอามาทำให้มัน
อืม
modern ได้แล้วปรับเปลี่ยนรูปแบบแนวคิดให้มันเข้ากับยุคสมัยครับพี่
อ่า เอ็ม วี นี่คือเป็นไงคุณคิด concept เองอะไรทั้งหมดไหม
จริงๆก็จากตัวเพลงเลยครับพี่เนื้อเรื่องมันอยู่ในเพลงอยู่แล้ว
อืม พี่เห็นท่าเนี่ยมันมีบิ๊กจะทำอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้คือคือคืออะไรคือทำอะไร
มันเรากำลังเลียนแบบรถยนต์ครับผมมือเนี้ยก็คือเปรียบเสมือนล้อรถฮะที่กำลังหมุนอยู่โอ้
เออ
one two three อ่ะจะมีความรักทันทีต้องเบรกเอี
มีจะรักทานที่จะเบเอียด
ยดดีแววตาที่เย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด
เพียบ โอ้ยเพลงนี้มันสนุกว่ะปกติแล้วเพลงของบิ๊กอะเหมือนพี่จะไม่เคยเจอแนวสไตล์นี้นี่
ครับ ครับพี่
ทำไมถึงอยู่ๆเฮ้ยมาแบบสนุกสนุกบ้างวะ
คือมันก็ต้องมีอะไรแฟนคลับผมนี่แหละก็เห็นผมแต่เพลงโรแมนติกเพลงอะไรแบบนี้ผมลอยลอยล่องล่องอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะแบบว่าทำให้เขาเห็นว่าเออมันก็มีมุมอื่นที่ผมอยากจะนำเสนอเหมือนกันแล้วมันก็เป็นมุมที่น่าสนใจด้วยที่ไม่ต่างจากความลอยหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็เป็นความสนุกแบบคึกๆโยกๆบ้างอะไรเงี้ยครับพี่
อ่าลอยลอย เออเออ อืม อ่า บิ๊ก dgerrard จริงๆแล้วเป็นคน feel สไตล์ไหนแบบจริง
ผมเป็นคนกวนพี่
ใช่กูรู้ <laughs> จริงๆแล้วเป็นคนสนุกสนาน
<laughs> เป็นคนสนุกสนานครับ
เข้าถึงง่ายไหม
เข้าถึงง่ายมากครับพี่
ดูเข้าถึงง่าย ไม่น่าจะเป็นคนอกหัก
คือจริงๆผมผมโสดมาปีกว่าแล้วครับพี่ใช่ก็เลิกกันเนี่ยพี่กับแฟน
เพราะ รู้แล้ว
มันอยู่ด้วยแล้วก็มันเป็นเหมือนเรื่องแปลกสำหรับเขาพี่เพราะผมอะเข้าถึงง่ายแต่ว่าก็ลึกเหมือนกัน
หมายถึงว่าคุณเข้าเขาลึก
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าผมแบบ
อ่าแต่ว่ายังไง
ก็เหมือนกับแนวคิดหรืออะไรเงี้ยครับพี่ที่บางทีเขาจะงงว่าเฮ้ยทำไมคิดไม่เหมือนคนอื่นวะ
จริงไหมว่าคุณเป็นคนที่ทะเลาะกับตัวเองบ่อยมากมีความขัดแย้งตัวเองสูงเหรอ อันนี้ป่ะนี่คืออันนี้คือเรื่องคอนฟ lict อันหนึ่งป่ะ
คือมันเหมือนกับว่าเราพยายามจะถกเพื่อหาไอเดียที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิตมากกว่าพี่
ถกนี่คือคุยกับใคร
คุยกับตัวเองพี่อ่าเอาเอาแบบง่ายๆสุดเลยนะเมื่อวานเนี่ยผมรู้แล้วว่าวันเนี้ยมีถ่ายรายการใจผมอะอยากจะแบบท่องเน็ตให้นานกว่านี้หน่อยแต่ผมรู้ว่าพรุ่งเนี้ยมีถ่ายรายการกับพี่ถ้าผมไม่นอนให้เร็วเสียงผมอาจจะไม่มามันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการร้องเพลงมันลดลง
อ่าอืม อืม อืม
เพื่อจะทำให้พรุ่งนี้ดีกว่าผมก็เลยต้องนอนให้เร็วขึ้นในวันนี้ยอมละทิ้งช่วงเวลาที่เราอยากเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นการถกกับตัวเอง
บทสนทนานี้คือไม่ได้คุยกับพี่คุยกับตัวเอง ว่าแล้วว่าทำไมบิ๊ก dgerrard แต่งเพลงดีชิบเป่งเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนพันเอรู้ป่ะอย่างเช่นกองถ่ายละครสมมุติ
ฮะ
เฮ้ยวันนี้ก็ทำอะไรกันวะเฮ้ยเขาถ่ายละครกันนี่ เฮ้ยนั่นนั่นบิ๊กเจอราร์ดนั่นบิ๊ก dgerrard ปะวะเฮ้ยบิ๊ก dgerrard ด้วยแต่คือพูดกับตัวเองนะ อยากรู้ว่าบิ๊ก dgerrard มีเศร้าเสียใจช้ำไหม
พอเลิกกันไปใช่ไหมครับเหมือนผมได้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วมาดูว่าจริงๆแล้วเราจะดำเนินชีวิตยังไงครับก่อนหน้านี้พอเราใช้ชีวิตคู่นานๆนะครับเราจะลืมไปว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะมีชีวิตคู่เราก็ใช้ชีวิตคนเดียวมาก่อนนี่หว่าใช่ไหมครับ
ก็อยู่ได้นี่หว่า
อยู่ได้นี่หว่าทบทวนสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็เอามาต่อยอดเขียนเพลงบ้าง
อืม
หรือว่าหาเวลาทำกิจกรรมที่เราไม่ได้ทำแต่ว่าเราได้ทำมากขึ้นแล้วในตอนนี้อะไรเงี้ยครับพี่
เออ เห็นล้ำๆแบบนี้นะบิ๊ก dgerrard เนี่ยเป็นคนที่รักแม่มาก
รักครับรักแม่ครับแบบเอาง่ายว่ามองตากันก็รู้ว่ากำลังคิดอะไรรู้สึกยังไงกันนะ
คือเขารู้ใจคุณคุณรู้ใจเขา
ผมรู้ใจเขาแต่เขาไม่รู้ใจผม แต่ว่ามันเหมือนเป็นการทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อยมีคนรับฟังเรานะพี่
อืม
อันนี้เรื่องนี้สำคัญมากต่อให้เราจะแบบว่ามีเรื่องมากมายในใจบางทีเราไม่จำเป็นต้องพูดให้รู้เรื่อง แต่แต่ว่าแต่ว่าเราแค่แบบมีคนรับฟังอะพี่
เรื่องบางเรื่องนะคุณไม่จำเป็นต้องพยายามเข้าใจและแก้ปัญหาด้วยเมียพี่นะเมื่อก่อนนะพี่พยายามจะแก้ปัญหาตั้งใจฟังแล้วแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นคือกูอะโดนด่าเดี๋ยวนี้พี่ทำยังไงรู้ไหม
อืมอืมอืม
พี่มองหน้าแต่กูไม่ฟังเลย
อืม <laughs>
เฮ้ยบิ๊ก
นี่เขารู้แล้วนะพี่
ก็รู้ก็ไม่เป็นไรแต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีเว้ยคือรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแต่เขารู้สึกได้ว่าเรารับฟังเขา
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่รู้ไหมว่าแม่แม่ผมก็เป็นเงี้ยแล้วเขาผมก็โกรธแม่ที่แม่แกล้งทำเป็นรู้เรื่องอะ
บิ๊กเป็นคนเป็นคนที่ไหน
แม่ผมเป็นคนพัทลุงครับ
เป็นคนพัทลุงคุณก็เป็นคนพัทลุง
ครับ ผมก็ถือว่าเป็นลูกครึ่ง
แรงตายไหนมา
แรงได้ครับ
อ้าวคนตายอะเนี่ย
คนใต้ครับ
ปกติแรงไหม
ไม่แรงไม่ชัด
โอ้เจ็บตีนเลยเนี่ยทองแดงหล่นเต็มเลย
<laughs> ขอขอโทษครับ
เวลาเด็กๆเวลาบิ๊ก dgerrard มีไหมแมงวุ้อะไรมีไหมมีไหม
มีมีครับผม
เอ้ยว่าไงไปไปดูหนังกันหวาไปไปเอาไหม
ไปแยมเออไปแล่แล่แล่
เออ ไปไปไม่ไม่แล้วเย็นนี้กินอะไรบิ๊ก
แยมไม่รู้วะ
ไอ้ยาไม่ไปกินกินน้ำชาไหม
กิน
มึงกี่ทีแล้วเนี่ย การแต่งเพลงร้องเพลงมันมาจากไหนวะบิ๊กเมื่อก่อนตอนเด็กบิ๊กเป็นยังไงเป็นเป็นนักดนตรีไหม
เรียกว่านักดนตรีคงไม่ได้อย่างมากก็เปิดเปิดหมวกเล่นกลางคืนบ้าง
แล้วอย่างนั้นไม่เรียกนักดนตรีเรียกว่านักอะไรวะ
อ้าวผมถามนิดนึงถ้าผมเล่นแค่คอร์ด C ได้คอร์ดเดียวผมเป็นนักดนตรีได้ยัง
เวลาไปเปิดหมวกมึงเล่นคอร์ด C คอร์ดเดียว
ไม่ไม่
เพลงอะไร เพลงอะไรวะไอ้บิ๊ก
ไม่ ผมแค่จะแบบเปรียบเปรยพี่ว่าผมไม่ได้เก่งเว้ยผมก็เล่นเพลงทั่วไปแล้วก็แบบว่าหาเงินใครให้เงินผมก็แบบไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาแล้ว skill การแต่งเพลงร้องเพลงมาจากไหนอะ
มาจากชอบเขียนบันทึกประจำวันครับ <laughs> ตอนเด็กๆผมชอบแบบจดบันทึกว่าวันนี้ทำอะไรมีเรื่องอะไรเกิด
Journal Diary อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่วันนี้เจอแมวหมาเจอแมวเจอคนเจออะไรเงี้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องมันเป็นยังไงโอ้โหผมโดนแกล้งอย่างนี้ผมทำอย่างนี้มาผมปีนต้นไม้ผมสไลเดอร์แล้วฉี่ราดคือเขียนหมด
ตอนเด็กคุณโดนแกล้งด้วยเหรอ
โดนพี่โดนเยอะครับเขาเรียกผมเป็นมุสลิมทั้งที่ผมเป็นไม่ใช่มุสลิมคือมันมีความเข้าใจผิดกันในหลายๆใช่พี่แล้วครั้ง
เหมือนพี่เลยใครๆก็คิดว่าพี่เป็นแขก แต่จริงๆพี่ไม่ใช่แขกพี่เป็นลูกค้าลูกค้า เขาเล่นยังไงวะ
เพราะว่าผมเป็นเด็กแบบเด็กเนิร์ดด้วยครับชอบแบบยกมือถามทำให้การเรียนมันช้าลงเหมือนกับเพื่อนอยากเรียนให้เสร็จเร็วๆอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วไงพอแล้วตอนเด็กในชีวิตตอนวัยเด็กพอโดนบูลลี่ suffer ไหมหรือมันยังไง
suffer ครับแต่ก็ต้องผ่านชีวิตไปให้ได้ผมโดนแกล้งเยอะมากพี่นั่งอยู่ริมสนามฟุตบอลเนี่ยก็โดนลูกบอลเตะอัดหน้าแว่นกระเด็นกระจายหมดคราวนี้มันมีเพื่อนผมที่แบบว่าอยู่ห้องอื่นแต่เขาชอบเห็นผมตอนพักเที่ยงโดนแกล้งบ่อยมากเขาเหมือนน่าจะทนไม่ไหวที่ผมโดนแกล้งก็เลยเดินมาหาผมทำไมมึงไม่สู้บ้างวะเขาก็จับมือผมเนี่ยเขาก็เดินมาหาคนที่แกล้งผมอะเตะบอลอัด เขาก็เอามือผมต่อยหน้ามันมากอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
ผมก็ว่าเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ไอ้นั่นก็เหวอเลยเพื่อนผมก็บอกว่าเนี่ยเห็นป่ะมึงก็สู้ได้ไปอยู่ไปอยู่กับ
ก็คือหลังจากวันนั้นก็คือโดนกระทืบหนักกว่าเดิม <laughs> แต่ดนตรีมันเปลี่ยนบิ๊กดีเจอราร์ดไหม
เดิน เอางี้พี่ถ้าผมไม่มีดนตรีผมก็เป็นแค่เด็กแว้นคนหนึ่ง
อยู่ๆอะไรมันถึงจุดประกายว่าเฮ้ยเราน่าจะมาในทิศทางเนี้ย
ก่อนเขียนเพลงเป็นผมร้องเพลงก่อนแต่ผมร้องเพลงเพราะว่าบทบาทผมในในกลุ่มเพื่อนนะก็คือจะเป็นไอ้คนที่คอยเล่นกีตาร์ร้องเพลงทำให้เพื่อนๆบันเทิงทุกครั้งที่ผมร้องเพลงอ่ะทุกคนมีความสุขแล้วเขาจะไม่แกล้งผมเลยเออ
อืม
พอผมไม่ได้ร้องเพลงปุ๊บแม่งกลับมาแกล้งกูอีกแล้วไอ้เหี้ย ครับ
แล้ววันที่เขียน
เขียนใช่ไหมคืออยากมีเพลงของตัวเองครับเพราะ
แต่ว่าร้องจนรู้สึกอินกับมันแล้ว
ร้องจนรู้สึกอินแล้วก็รู้สึกว่าเพลงคนอื่นร้องยากครับ
เพลงมึงอะโคตรร้องยากเลย จริงๆแล้วเป็นยังไงจำได้ไหมเพลงแรกที่บิ๊กแต่งคือเพลงไง
ตอนนั้นแข่งร้องเพลงวันแม่พี่
เนื้อมาก่อนหรือทำนองมาก่อน
เนื้อครับเนื้อมาก่อน
ชอบของของเป็นไงหางกระรอกหรือว่าของ
เอ่อถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงหางกระรอกเฮ้ยไม่ใช่
เนื้อมาก่อนนะตอนนั้น
ครับพี่
พอจำได้ไหมแล้วร้องให้ฟังได้ไหม
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้พบกับเธอ เธอก็เข้ามาทำให้ฉันไว้วันอยากจะรู้ว่าเธอนั้นคิดอย่างไร คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า เธอคงไม่รู้ ว่าฉันพร่ำเพ้อถึงเธอ จากเบื้องลึกข้างในหัวใจ ที่ใช้ระบายออกไปยังคงค้างคาใจ
เฮ้ย
ประมาณนี้
ไอ้เหี้ยแล้วโคตรดีแล้วแล้ว feel แล้ว mood นี่คือเด็กมหนึ่งเหรอวะแล้วไม่คิดจะเอาเพลงแรกที่บิ๊กเขียนน่ะมาใช้เหรอ
คิดอยู่ครับ ทำแบบนั้นเรื่อยมาเพราะว่าอยากจะจีบสาวพี่
อ่าทีนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เป็นคนที่ถูกมองข้ามเสมอเออจีบสาวไม่เคยติดผมมีแฟนคนแรกอายุยี่สิบสองพี่
เคยแบบช้ำใจแบบพูดกับตัวเองเฮียทำไมแม่งทำไมไม่มีใครสนใจกูเลยวะ
ใช่พี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เหมือนใครนะพี่
คุณคงไม่เคยเจอ
กับใครต่อใครที่คล้ายผมเพราะผมไม่เหมือนใคร That's what they're talking about คืนคมสักเท่าไรกับพวกผู้ชายเย็นชาแต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครแล้วนะ
โอ้
ใช่พี่
คุณเศร้ามอง
ที่เขานั้นเปลี่ยนไปแต่ผมนั้นห่วงใยมาตรงนี้แล้วเปลี่ยนใจ
ถึงโลกจะดูโจรแต่คุณจะปลอดภัย
You never be alone นะผมเพราะผมจะปลอบใจ
เราสองโอ้เพลงนี้นะ
ครับพี่
พอพอพอไม่เป็นไรพอ ไอสัตว์เขาจะจบเพลงแล้วมึงมึงลุกเพลงนี้นะแม่งโคตรจะเป็นเพลงที่แบบเอางี้กูหลงรักมึงจากเพลงนี้จริงๆ Galaxy ก็ตั้งแต่แรกก็ล่ะแต่มันยิ่งแบบ mood feeling อะไรต่างๆมันดูแบบมันดูเข้าถึงได้มันมีความป๊อปอยู่ด้วยมันแรปให้เรารู้สึกคล้อยตามไปได้ไม่ยากจนเกินไป
ครับพี่
อ๋อนั่นคือเพลงไม่เหมือนไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครคือผู้หญิงนะครับที่ผมรู้จักคนหนึ่งครับชอบบ่นกับผมเลยว่าแบบว่าทำไมผู้ชายแม่งเหี้ยเหมือนกันหมดวะคิดว่ามันไม่จริงเพราะว่าเขายังไม่เจอผู้ชายมาทั้งโลกเลย
คือคุณกำลังจะบอกเขาว่าอะไรผู้ชายทุกคนไม่ได้เลวไปซะทุกคน
ใช่ใช่ครับใช่เราเรารีบตัดสินเกินไป
ถึงแม้ว่าลุคเราจะอย่างนี้แต่จริงๆภายในเรา
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ถึงโลกเราจะเป็นอย่างนี้แต่ภายในเราไม่ใช่
เพลงไหนที่บิ๊กดีเจลาแต่งแล้วใช้เวลาน้อยที่สุด
โหน้อยที่สุดก็คือแบบหนึ่งวิอย่างเงี้ยพี่
คือถ้าเอาที่เร็วที่สุดคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่
สามสิบวิพี่
สามสิบวิ
ใช่
พี่มีไอเดียว่าอยากจะพูดถึงความรักกับเมียพี่อย่างเงี้ย
ได้พี่
รายละเอียดคือวันนี้ไม่มีพี่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ละ
อ่าผมขอกีตาร์หน่อย
พี่รู้สึกว่า คือวันนี้พี่รู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าชีวิตพี่แบบไม่มีความหมาย คือตามหาความหมายของชีวิตไม่เจอเพราะว่า
มันเหมือนแต่ภายนอกคนมองว่าพี่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินทองแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่มีความสุข
โอเคเดี๋ยวผมกลับไปเขียนที่บ้าน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่ไงนี่ไง
ถ้าชีวิตเปรียบเทียบเป็นภาพวาดมันเหมือนเป็นภาพวาดที่ไม่มีสีแต่พอเรามีคนรักพี่รู้สึกว่า
ภาพชีวิตพี่เนี่ยมันเต็มไปด้วยสีสันที่มันสดใสแล้วก็อยากจะตื่นขึ้นมาดูมันทุกวัน
นี่ไงเขาเป็นความหมายของพี่ไหม เธอคือความหมายในชีวิตของฉัน ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเธอ ฉันเลยไม่มีไม่มีความหวัง ความฝันที่ฉันเคยมี ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าวันนี้ฉันไม่มีเธอ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เธอคือความหวังและความฝันของฉันโอ้เอมี่เธอคือความหมายและฉันหวังว่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปตลอดไปตลอดไปเธอ คือความหมายและเป็นความฝันของฉันโอ้ โอ้เอมี
โอ้ เพลงนี้ตั้งชื่อไอ้เชี่ยขนลุกเลยอ่ะ
อันนี้ก็มั่วๆเอาพี่ เอาเขียนเอาแค่คำบางคำที่มาใช้
เนี่ย เดี๋ยวนี้ เพลงนี้ตั้งชื่อเลย Meaning of Life เลยอ่ะ ไม่นานวันนี้พี่ไปเห็นมึงคือเฮียโฟคิงนี่คือ
ครับพี่
มันมายังไงวะคือศาสตร์การแสดงเหล่านี้เคยเรียนการแสดงมาก่อนไหม
ไม่เคยพี่
เคยเล่นละครมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
อ้าวแล้วมันมันทำไมอยู่ๆพอมันเป็นโฟคิงแล้วมันคือ
มีละครโรงเรียนได้ไหมพี่ ผมเคยเล่นเป็นชีเปลือย คือผมสมัครเพราะ
ไปไปสมัครเองเลยเหรอ
ใช่ครับมันคือมันเห็นนะครับเห็นโพสต์เด้งขึ้นมาใน Facebook อยากลองอ่ะอยู่ๆก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบอยากลองดูมันเขียนว่ารับสมัครนักแสดงก็เลยส่งรูปไปถือไม้สนุกอยู่ทำเงี้ย ก็ไป cast ครับพี่เขาก็ให้บทมาผมก็อ่านโอ้โห เนี่ยบทนี้แม่งแบบหยาบสัตว์แม่งเหี้ยจัดเลยผมก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วได้มาแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ดู character ครับของของบทบาทที่ไอตัวเนี่ยมันเป็นนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาตามที่เราคิดก่อนนะครับ
อืม อืม
กลายเป็นว่าพี่พุทธครับผู้กำกับเขาชอบมาก
อืม
เขาชอบแบบเฮ้ยไอเนี่ยแหละที่หาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
ซึ่งเขารู้ว่าเป็นบิ๊กดีเจอราร์ด
ไม่รู้
ไอ้เฮียผู้กำกับไม่รู้จักเหรอวะ
ใช่ครับตอนนั้นผู้กำกับไม่รู้จักผมครับ
ทรงมึงต้องขนาดไหนวะ
ก็คือในหนังนั้นเขาไม่ได้ทำลุกนะพี่ <laughs> ลุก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 ตอนนั้นแหละครับมันเป็นอย่างนั้นแหละครับพี่
ชอบไหมกับงานศิลปะอีกด้านหนึ่งคือการแสดง
ชอบครับมันเหมือนทำให้เราหลุดออกจากความเป็นตัวเองครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับเพลงเนี่ย
ผมฝากเพลงเอียดด้วยครับกับรายการ
อืม
Sing with Me ครับขอบคุณครับ
แล้วไม่คิดว่าจะจะไปติดตามอะไรยังไงที่ไหน
ผมว่าเขาจำชื่อผมได้แล้วแหละพี่ดีเจลาดเนี่ยพี่
อ่าอ่า
ผมดีเจลาด พี่
เฮ้ยขอบคุณมากบิ๊กดีเจอราร์ดครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
เลิฟยูน้องชาย
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
คุณคือสุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
ติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยกับเพลงนี้ครับฝากไปด้วยครับ
หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยะ มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะที่รัก เย่เย่โอ้
นั่งจากดาวอังคารไม่หยุดที่ดาวพลูโตหน่อยดีไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ
เราจะออกเดินทางด้วยที่ไม่มีชมงามเคียงคู่เปรียบรังคลื่นลมที่ใดทะเลพระจันทร์จะดูวังเวงไปเลยเท่าไร แสงตะวัน
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ดิ่งไปท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์วีเอในริกระยับตัวเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขต
ที่สุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษ ที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอลองบทเพลงแล้วนั่งคลอเทียบกับทางที่ชัดแสงตะการ
ไปไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่ก่อนไว้เนิ่นนาน ไปจะไปด้วยกันไหมที่โบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน Whoa, whoa, whoa. เธอไม่ต้องกังวลนะที่แห่งนี้ we need the money เพราะว่ารถไฟกับฉันกับเคลื่อนด้วยรักไม่เหมือน Ferrari ฉันก็คนเพ้อฝันที่รอจะบอกฝันดี ไม่อยากจะฉุดรั้งแต่ you're my honey
ฉันจะคอยพักดี ไม่เหมือนกับพวกนั้นที่มันไม่รักดี และอยากขอแค่เพียงสักครั้งเธอเชื่อใจทุกทุกคำที่ฉันได้พูดไป ถ้าหากที่ยังไม่ get ก็ please walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเล ซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์ลีเอและยิบระยับตัวเป็นประกายอยู่ในอาณาเขต
ที่สุดก็จักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอลองมาเพลงและนั่งคลอเทียบกันจะทักแสนกัน
Yo, let's go. ไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย
ไร้จุดหมาย
บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้ ความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกีรับดับเปิดสกายถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ครับที่เอื้อเฟื้อให้กับ Sing with Me ของเราถึงสอง episode ด้วยกันนะครับเลียวคุคาเฟ่ครับอยู่ตรงสุขุมวิทสามสิบห้าครับร้านแต่งสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักมีดอกไม้นะครับจากงานเลี้ยงจะเป็น private ก็ได้ หรือว่าจะชวนคนรักหรือเพื่อนของคุณหรือครอบครัวมันมาทานอาหารกันนะครับแพนเค้กที่นี้สไตล์ญี่ปุ่นแบบ original เลยน่ารักมากแบบ fluffy มากนุ่มมากทานแล้วอร่อยมากเลยฮะแล้วก็มีอาหารอย่างอื่นด้วยนอกจากขนมแล้ว ยังมีอาหารแบบโดยทั่วไปสไตล์แบบเป็นฟิวชั่นยุโรปอย่าลืมนะครับมาเช็คอินกันนะครับชื่อว่าเลียวคุคาเฟ่สุขุมวิทสามสิบห้าครับขอบคุณมากครับ